ทุกท่านนะคะมาชมนิทรรศการเทริดพระเกียรติครบอร,รอบวันสิ้นพระชน100ปีพลเรอเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะนิทรรศการนี้เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 8, 8จุดย่อยๆด้วยกันนะครับให้ทุกท่านที่ยังไม่รู้ว่าศาสตร์และศิลป์ของกองทัพเรือเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยรักสเสด็จเตี่ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าสเสด็จเตี่ยทําอะไรให้กับเราบ้างทําอะไรให้กับกองทัพเรือบ้างเราจะไปชมกัน ไปเริ่มที่จุดแรกสำหรับ,รบจุดแรกนี้เลยนะคะก็จะเป็นพระประวัตินะคะของสเสด็จเตี่ยค่ะรวมไปถึงคุณอุปการที่สําคัญที่ทรงมีต่อกองทัพเรือไทยเราด้วยค่ะใช่ครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่ครับนี่คือปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซองยาวปืนลูกซองแฝดซึ่งก็พระองค์เป็นของส่วนตัวของพระองค์ใช่ค่ะเป็นของใช้ส่วนพระองค์คนะคะคที่หาชมได้ยากมากๆเลยค่ะใช่ครับถ้าหากว่าใครอยากจะเห็นว่า สเสด็จเตี่ยเนี่ยใช้อะไรที่เป็นเครื่องใช้ของพระองค์ส่วนพระองค์เนี่ยสามารถชมได้ในในิทรรศ,ศาการนี้ส่วนทางด้านนี้คุณประกาศนี่ฮะนี่คือตำราดูม้าค่ะนี่ครับเราจะทราบนะครับว่าสเสด็จเตี่ยเนี่ยพระองค์ทรงชอบเรื่องไสยศาสตร์เป็นสำคัญด้วยนะถ้าหากว่าเห็นเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยทำอะไรบ้างในเด๋ยวนี้ได้เห็นกันนอกเหนือจากนั้นนี่ ตรงนี้ค่ะก็คือลายพระหัตถ์ลงนามในเอกสารค่ะก็คือคลายมือของสเสด็จเตียนั่นเองนี่คือลายมือของสเสด็จเตียใช่ค่ะนะ<ด>ใครอยากเห็นแบบลายมือที่พระองค์เขียนเอาไว้เนี่ยนะฮะ,ะสามารถมาเห็นได้เลยนะครับที่เหมือนตอนที่พระองค์ทรงพระยศนายพลเรือโทสนริรธิการทหารเรือพระองค์กงก็ลงพระนาม เอาไว้ในหนังสือนี้ด้วยใช่ค่ะเชื่อว่าหลายท่านไม่เคยเห็นแน่นอนสามารถเห็นได้ที่นี่นะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะและก็หล่นนี่เป็นภาพเก่าๆนะครับที่เราเอามาฝากกันนี้สําหรับของเรียนในเรือแล้วก็นี่ถือว่าเป็นโซนแรกที่เรียกว่าเป็นโซนแรกนะคะโซนประวัติใช่ค่ะเป็นประวัติและก็คุณุปการที่สาคัญที่ทรงมีต่อกองทัพเรือนั่นเองค่ะใช่ครับและนี่ค่ะลําดับถัดมาค่ะเป็นเรื่องของเรือหลวงพะรวงค่ะซึ่งเรือหลวงพะรวงน เรือหลวงลำแรกและลำเดียวในประวัติศาสตร์ไทยค่ะที่ประชาชนได้เรียรายกันซื้อให้แผ่นดินสยามนั่นเองค่ะใช่่ะก็คือง่ายๆเลย <ๆ S 2> เรือหลวงลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่พี่น้องประชาชนเนี่ยรวบรวมตังกันมา <S S ใช่ค่ะเพื่อที่จะได้เรือหลวงลำนี้ถือว่าเป็นเรือที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมฮะแล้วก็นี่ก็คือชิ้นส่วนประกอบที่สำคัญใช่ค่ะของเรือหลวงพระร่วงนั่นเองนะฮะให้ได้เป็นโมเดลใี่เป็นโมเดลเรือหลวงพระร่วงใช่ค่ะถ้าไทยบอกว่าเอ๊ เราไม่รู้ว่าเรือหลวงพระร่วมงเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนบางท่านอาจจะไม่ทันเห็นได้แต่รูปภาพแต่นี่เรามีแบบจําลองของเรือหลวงพระล่วมงมาให้ทุกท่านชมด้วยครับใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของประชาชนที่ได้เรียรายเงินนะคะก็จะมีของตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะก็คือเหรียญนี้นะคะเหรียญราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ รู้สึกว่าเหรียญก็คือที่อยู่ตรงหน้าของท่านเองนี่ฮะก็คือไม่ว่าท่านจะบริจาคเท่าไหร่ถ้าบางท่านบอกว่าเพียงแค่หนึ่งสตางค์ก็ได้เช่นเดียวกันก็ได้เหรียญเหปเช่นี้ถือวัาเป็นเหรียญที่มีคุณค่ามากแล้วก็หายากจริงๆนะฮะใช่ค่ะแล้วก็ต่อมาในโซนถัดไปครับประกาศนี่คือเรือพระที่นั่งมหาจักรี ต้องบอกว่าเป็นเรือแห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูิใจของพี่น้องชาวสยามนะคะอันนี้เป็นรำแรกครับนี่คือรำที่หนึ่ง<ร>ำที่หนึ่ง <S 1> 1 <S อันนี้อาจจะออกแบบที่แตกต่างจากเรือรบในปัจจุบันนะแต่เราก็เป็นการเมื่อสมัยก่อนนะมันมาจากชาติตะวันตกนะ<ม>แบบเรือก็อาจจะเป็นลักษณะแบบเรือใบในการรบ<ม>แ,ตแต่ยุโทโธปกรณ์ของเราครบเครื่องครบเครื่องค่ะซึ่งเรือนี้นะคะ เป็นเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำที่หนึ่งค่ะเป็นเรือที่นั่งแบบเรือลาตะเวนนะคะที่ทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินตรวจการและก็เยี่ยมพระสงฆ์นิกรตามหัวเมืองต่างๆนั่นเองค่ะนี่นะคระนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เอาไว้ประทับ่บนเรือนะฮะที่เก่าแก่มากๆนะฮะและนอกจากนั้นนี่คุณประการคุณผู้ชมฮะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะเป็นในส่วนของใ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเ <ผม S 1> ช่เนเดียวกันค่ะใครที่ติดตามรับชมเราอยู่แล้วอยากจะมาสัมผัสแบบเรานี่ต้องรีบมานะนี่ครับอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของอาหารอาที่ใช้ในอาหารแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะที่อย่างเช่นด้ามเป็นเล็กเนี่ยนะฮะก็คือช้อนตักไอศครีมโอ้มีไอศครีมด้วย<ม>ใน,ในยุคนั้นด้วยนะครับในยุคนั้นนะฮะมีมีดปาดเลยนะครับมีซ่อมรับประทานปลาด้วย นะครับแตบบ่ถ้าหาว่าใครเห็นเนี่ยบนเรือรบก,ก็มีแบบนี้เช่นเดียวกันครบครันสุดๆเลยค่ะโอ้นะครับถ,ถือว่าเป,เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากมากๆแล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะที่เรายกสิ่งของที่อยู่บนเรือบนเรือของจริงเลยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในเทศกาลแห่งนี้ค่ะใช่ครับนี่ค,ครับแล้วก็มาอีกหนึ่งจุดต่อมานั่นคือ สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัศสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรวรพินิตนั่นเองค่ะ,คะและนี่สิ่งของเหล่านี้นี่คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของพระองค์แท้ๆเลยนะใช่ค่ะแต่หลายๆคนอเอ๊ะเราเอามาจากไหนอันนี้เป็นทายาทมอบให้นะครับเห็นแล้วว่าของเก่ามันดูขลังมากๆดูขลังมากๆค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของกระบี่ใช่ไหมคะด้านนั้นนี่นะครับนี่คือกระบี่ทหารเรือ ใ,ใครอยากเห็นกระบี่ทหารเรือแบบแท้ๆนี่ต้องมาชมที่นี่นะครับเช่นเดียวกันครับพายาตมอบให้เช่นเดียวกันแต่ความสวยงามจริงๆเนีขลังและนอกเหนือจากนั้นอีกหนึ่งจุดอทกหนึ่งจุดนี่ก็เป็นท่านที่สําคัญค่ะพลเรือโทรพระยาชลยุทธโยธินนะคะ,คะเป็นนายทหารเรือต่างชาติท่านเดียวนะคะที่ดํารงตําแหน่งผู้บัญชาการกรมทหารเรือสยามค่ะท่านเนี่ยมีประวัติที่ทําคุณอุปการให้กับกองทัพเรือเป็นอย่างมากถ้าหากว่า แบบจุดเด่นที่สําคัญก็คือในช่วงของสงครามมิดจอนการรบในคอสในรอศรหน่รอสิ1สเนี่ยนะฮะท่านเนี่ยเป็นผู้อํานวยการป้องกันแม่น้ําเจ้าพระยาปากแม่น้าเจ้าพระยาหรือที่เรารู้จักกันว่าป้อมพระจุนนะป้อมพระจุนนั่นเองนะครับใครไปเที่ยวป้อมพระจุนเนี่ยตรงนั้นท่านมีบาทมากนะฮะและนี่ก็คือเครื่องใช้ของท่านนี่นะครับอันนี้ก็คือเครื่องที่ทรงหมวกทหารเรือนะครับมีแบ่งของทหารเรือไทยหมวกของเยอรมันก็มีนะนี่หมวกเสือป่าก็มี รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ของพระอ,องค์นะครับสวยงามจริงๆนะฮะและที่ทุกท่านได้เห็นอีกหนึ่งจุดคุณประกาศนี่คือเห็นแล้วขนลุกอ่ะใช่ค่ะดูขลังมากๆเลยคือคแผงท้ายเรือสุครีครองเมืองค่ะนี่คือต้องบอกว่ายุคแรกๆเลยยุคแรกๆเลยครับ ทางกองทัพเรือก็ยังเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้นะคะเป็นประวัติศาสตร์่ะคุณผู้ชมที่ชมเราสองคนเนี่ยคนลุกตามเราแต่อาจจะยังไม่ไม่ได้สัมผัสแบบเราอยากให้เข้ามาชมนะเพราะว่าวิจิตรงดงามจริงๆสวยงามจริงๆนะแม่เพียงเพียงไม่เท่าไหร่นะมาเจอกันต่อ ที่จุดถัดมานะคะในส่วนนี้ค่ะคือการรบที่เกาะช้างนะคะหรือว่ายุทธนาวีเกาะช้างนั่นเองค่ะใช่ครับเป็นกรณีพิพาทในสงคารามินโดจีนเช่นเดียวกันในช่วงของรศอ112อถือว่าเป็นการยุทธที่สําคัญนะฮะระหว่างไทยกับฝรั่งเศสทหารเรือไทยเนี่ยเรามีการยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวในประเทศไทยนั่นคือการรบที่เกาะช้างหรือที่เราเรียกกันว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างที่เกาะช้างค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองฮะในทุกท่านจะเห็นนะครับว่าการรบของกองกําลังฝ่ายไทยกับกองกําลังฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงบนเกาะช้างนะครับในพื้นที่จังหวัดต,ตราดนะฮะสีแดงก็เป็นของฝั่งฝรั่งเศสสีน้ําเงินก็เป็นฝั่งของประเทศไทยนะก็ม,มีแสดงแผนที่การรบกันไปยิ่งใหญ่มากๆค,ครับส่วนเรือํานี้นี่เรือหลวงทนบุรี ก็คือเรือที่ใช้ในการรบในครั้งนั้นเกิดเป็นยุทธนาวีก่อช้านั่นเองค่ะอันนี้เป็นแบบจําลองนะฮะส่วนของจริงเนี่ยตั้งอยู่ที่โรงเรียนในเรือโรงเรียนในเรือครับแล้วก็เราเห็นภาพที่สำคัญของการรบนี่ฮะชิ้นส่วนจริงเลยชิ้นส่วนจริงๆนะนี่ก็คือผนังของเรือหลวงทนบุรีจริงๆฮะผมขออนุญาตสัมผัสอันนี้คือ ผนังเรือจริงๆคุณประกาศซึ่งมีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นของจริงที่เกิดในการรบในครั้งนั้นนะคะมาจัดแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะใครสนใจก็สามารถมาร่วมชมของจริงประวัติศาสตร์จริงๆกันได้ที่นี่ค่ะนี่คือหัวกระสุนปืนเรือรบของฝรั่งเศสอ่ะที่ยิงเข้ามาผนังอ่ะผนังเรือทนบุรีอ่ะโอ้แม่ผมดูแล้วขนลุกนะฮะคุณผู้ชมคงจะมีความรู้สึก เช่นเดียวกับเรานะฮะอ่ะแล้วก็ถัดมานี่คือเรือหลวงสมุยครับเป็นอีกหนึ่งรเรือที่สําคัญนะครับที่แน่นอนครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เดินทางแต่ก็นะเพื่อการนำํำลํำเรียงพลังงาน,น,นต่างๆใช<า>่ครับถ่านหินน้ํามันแกลบเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองครับแต่ก็ถูกการโจมตีลงแล้วก็เสียชีวิตจํานวน 31นายและต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่ก็มีรายชื่ออันนี้เป็นรายชื่อฮะรายชื่อของทหารผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตนะคะทั้งในส่วนของเรือหลวงธนบุรีนะคะและก็เรือหลวงสมุนนั่นเองค่ะก็จะรึกไว้ถึงบุคคลสำคัญของเราค่ะแล้วใครอยากจะเห็นว่าเอ๊ะเรือหลวงสมุยเรือน้ํามันเนี่ยเป็นยังไงเป็นแบบไหนนี่ครับแบบจําลองเป็นแบบจําลองที่เสมือนจริงมากๆแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ งามจริงๆคคุณประกาศวันนี้เราพูดไปอาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนักใช่ค่ะแต่อยากให้ทุกท่านได้เดินทาง<ช>มา<ช>อีกหนึ่งจุดที่เราเห็นแล้วมีประวัติศาสตร์มากมายใ,<ช>ให้ได้ <ๆ S 1> เห็นมากๆนี่ก็คือช่วงของศิลและาศาสตร์แห่งการเดินเรือน,นั่นเองค่ะใช่ครับหลายคนสงสัยว่าสมัยก่อนเดินทางกันยังไงใช่ค่ะเมไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย นู่นครับเรามีวิวัฒนาการในการเดินเรือแตกต่างกันใช่ค่ะโดยเริ่มแรกเลยนะคะจะเป็นการเดินเรือดาราศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นการเหมือนการดูดาวนั่นเองใช่หลายคนบอกว่าดาราศาสตร์คืออะไรก็ดูดาวใช่ค่ะดูดาวในการนําทางนั่นเองค่ะนี่ฮะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะความเร็วของเรือเขาวัดกันยังไงนี่ครับมีเครื่องวัดความเร็วเรือด้วยนะครับก็จะมีอีกหลายๆอย่าง เป็นวิวัฒนาการนะคะมาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบันค่ะตอนนี้ก็มีถึง gps แล้วใช่ค่ะติด gps แล้วค่ะไม่ต้องเรือรบหรอกตอนนี้เรือประมงเรือประมงก็มี gps เหมือนกันใช่ค่ะวิวัฒนาการเปลี่ยนไปแต่ยังไงการใช้ของวิวัฒนาการก็ยังต้องกลับเข้ามาใช้แบบเดิมๆแบบเดิมๆใช่ค่ะผสมผะสานกันไปเพื่อความแม่นยำและก็ความถูกต้องนั่นเองค่ะใช่ครับเนี่ยใครอยากจะเห็นเชิญชมฮะส่วนนี่เราอยากจะพรีเซนต์มาก นี่คือแผนที่0ูนย์ศูนย์ค่ะครับแผนที่0ูนย์ศูนย์คือเป็นแผนที่นะคะจากเกากูดถึงแหลมเทียนนะคะที่มีการได้ค้นพบนะคะจากค้นพบจากคณะนายทหารกลุ่มนี้ฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าแผนที่นี้ตั้งแต่ปี2,400ใช่ค่ะก็ในปี2อ0 0ีกว่า166ปีแล้วค่ะ1 6 6ปีใช่ค่ะ แผนที่นี้ยังยังเรียบร้อยอยู่เลยอ่ะคุณประกาศใช่ค่ะ,ะสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคณะนายทหารกลุ่มนี้ครเรียกว่าคณะนายทหารซึ่งไปทําการสำรวจแผนที่ทะเลในภาพตะวันออกแหลมมารายูครับเมื่อปี2475อันนี้ก็ยาวนาน,นมากๆเลยนะโอ้พูดไปผลลุกไปคุณประกาศ นะโซนต่อไปนี่มาโซนนี้ครับโซนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นวิวัฒนาการการพัฒนา กำลังทางเรือของไทยสู่การพึ่งพาตนเองค่ะเนื่องจากว่าสมัยยุคแรกๆเลยนะคะทางกองทัพเรือไทยก็อาจจะยังไม่ได้มีกำลังหรือว่ามีวิทยาการมากนักค่ะซึ่งเสด็จเตี่ยของเรานะคะก็มีบทบาทสําคัญในเรื่องของการพัฒนากําลังทางเรือสู่การพึ่งพาตนเองด้วยค่ะถ้าหากว่าเราเห็นตั้งแต่ช่วงจุดก่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการนําเรือมาจากต่างประเทศนะที่ซื้อมาจากอังกฤษบ้างนะครับหรือว่าชาติตะวันตกบ้างนะฮะแต่ปัจจุบัน จากพระราชดำรัสจากพระดรริของในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ทรงบอกเอาไว้ให้กับกองทัพเรือด้วยคุณประการท่านบอกเอาไว้ว่ากองทัพเรือควรต่อเรือประเภทนี้ใช้เองบ้างค่ะ<ม>นำมาซึ่งการดำเนินโครงการต่อเรือ<ม>ตรวจการใกล้ฝั่งหรือว่าเรือต่อก1วนนั่นเองค่ะนั่นแหละเป็นจุดเติมต้นที่กองทัพเรือของเรามาสร้างเองใช้เองนี่คือ เรือต่อ91ค่ะที่ในหลวงราชการที่9ทรงต่อเองค่ะปัจจุบันนี้ปลดประจำการไปแล้วนะครับะแต่เราทุกคนยังเห็นเป็นผ่านนุศณนนั่นก็คือตั้งไว้ที่ที่กองเรือยุทธการนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะก็สามารถไปเยี่ยมชมเรือต่อ91ของจริงกันได้ค่ะใช่ครับตอนนี้กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วนะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของสัตหีบไว้เป็นที่ระลึกนะคะใช่ครับและนี่ก็คือเป็นเรือที่แม่คนไทยเราต่อเองสุดยอดมากครับ เรือตอ99ทุกๆเรือที่เรานํามาจัดแสดงนี้เป็นเรือที่กองทัพเรือของเราจัดสร้างขึ้นมาเองคุณประกาศอเอาละครับโซนสุดท้ายโซนนี้ขนลุกมากแต่เราบอกสองคนคงจะให้ความรู้ได้ไมค่ครบหนึ่งท่านกับเราที่อยู่ตรงนี้สวัสดีครับคุณครูครับต้องขอญาตเรียกคุณครูนาวาเอกนัทวัฒน์อารามเอื้อเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เฮเฮคุณจําได้ไหมคุณผกาศค่ะคือผมเนี่ยเฮเฮแต่คือบุคคลที่บุคคลที่ได้เป็นเสียงต้นเป็นเสียงค้อเลยนะคะในพิธีบรมราชาพิเศษนะคะในปี2562นะคะของในหลวงรัชกาลที่10นะคะที่ได้ขึ้นของราชโดยสมบูรณ์นั่นเองนี่ก็คือเสียงของคุูนัทนะคะครับคุณครูครับช่วยพาเราชมในแต่ละจุดๆเอยฮะคุณครูได้ครับเชิญครับ ใน,ในส่วนนี้ก็จะเป็นสองส่วนคือในส่วนของเ,อเรือพระราชพิธีที่อยู่ในขบวนพระยุหยะตราทางชุลมากรกก็จะนำมาแสดงเป็นเรือจำลองในวันนี้ทั้งหมด6กลำนะครับสำหรับเรือพระที่นั่งก็จะวางเรียงตามลำดับที่แล่นในขบวนพระยุหยะตราทางชุลมากรกก็เรียงจากเรือนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบรนราชการที่9เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง เรือเอกชัยเหินหาวเหล่าทองเขาจะเป็นคู่กันที่เรือที่มีลักษณะเหมือนกันแล้วก็เรือแตงโมซึ่งเป็นเรือผู้บัญชาการทหารเรือถือว่าเรือที่นํามาจัดแสดงนี่เป็นเรือสำคัญนั้นเลยใช่ไหมใช่เป็นเรือที่เป็นเรือหลักในกระบวนพารยุติารร้ชาระชลมากทั้งหมดและในส่วนอุปกรณ์ก็จะมีมีฉากคัตท้ายมีฉากคัท้ายมีพายที่อยู่ที่อยู่ท้ายเรือใช่ไหมใช่แล้วพาย พายก็จะมีสองลักษณะคือจะพายเป็นพายใบข้าวกับพายใบขนุนใช่ใช่มันต่างกันยังไงรู้ไหมพายใบข้าวพายใบขนุนครับพายายใบเลยนะพายใบข้าวพายใบข้าวยี่พายใบขนุนพายใบขนุนค่ะพายใบข้าวก็จะใช้เรือทํางหรับที่ไม่ต้องการความเร็วเรือพายใบขนุนก็จะเป็นเรือที่ต้องการความเร็วอย่างเช่นเรือพิฆาตเรือป้องกันขบวนเรือที่ต้องการความเร็วกันในการจู่โจมก็จะใช้พายใบขนุนอ อันนี้ตั้งแต่ช่วงของการมีช่วงรกตั้งแต่สมัยก่อนเลยก็ใช้ใช่ไหมครับเขาจะใช้กับลักษณะนี้อ๋อครับมากันต่อมากันต่อในส่วนของอันนี้คืออะไรอ่ะครับที่นั่งท้ายเรือเรือพทที่นั่งเรือรูปสัตว์แต่จริงๆเขาเรียกว่าเกลนเกลนท้ายเรือเกลนท้ายเรือเกลนท้ายเรือเป็นของจริงใช่ไหมครับอันนี้ของจริงของเก่าของไม่ไม่ทราบว่าเรือลำไหนครับ แต่เป็นเรือพัะที่นั่งใช่ครับอันนี้ก็เป็นปืนปืนใหญ่บนเรือหลนใหลายคนสงสัยคุณประกาศเรือปืนใหญ่ที่ใช้บนหัวเรือพัะที่นั่งเนี่ยมีช่องช่องสําหรับปืนออกเขาจะมีช่องสาหรับยิงปืนยิงได้จริงใช่ไหมฮะจริงจริงจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงถ้าของปลอมก็จะเขียนว่าของปลอมครับแต่อันนี้คือของจริงใช่าใช่คุณประกาศผนลุกอะครับ แล้วเรือลํานี้นะฮะอ,นนอันนี้ก็จะเป็นเรือเรือต็งโมเรือแตงโมซึ่งซึ่งในขบวนพระญุฬายศตราทางชลมากเนี่ยก็จะเป็นเรือของผู้บัญชาการขบวนเรือ,อ,อส่วนใหญ่แล้วผู้บัญชาการทหารเรือก็จะเป็นผู้บัญชาการเผู้บัญชาการเองเรือลํานี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านใดดารงตําแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ<ส>ก็จะนั่งอยู่ที่เรือลานี้แล้วแต่ว่าบางโอกาสเนี่ยก็เคยมีท่านอื่นเป็นเป็นผู้บัญชาการเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆแล้วจะเป็นผู้ประชาการทหารเรือครับคุณครูครับดูจากภาพแล้วเนี่ยในพระราชพิธีต่างๆที่คุณครูได้ได้มีส่วนในการนําเป็นเสียงต้นเฮเรือคุณครูแต่ละครั้งเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพอได้รับหน้าที่นี้ทษที่เราได้ทําหน้าที่อันสําคัญมีเป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทําหน้าที่นี้จริงๆแล้วก็ทุกคนลหลายๆคนก็มีโอกาสเหมือนกันล่ะ แต่แต่นี้เราก็มีเป็นส่วนหนึ่งเราก็ดีใจครับก็เชิญชวนข้าราชการแล้วก็ท่านาที่อยู่ภายนอกที่มีโอกาสนะครับก็เชิญชวนเข้ามาชมนิทรรศการเ<ป>ทิดพ<อ>ระเกียรติร้อยปี<ม>ของเสด็จเตี่ยเรานะครับซึ่งจะมีลหลายๆส่วนที่ท่านจะต้องมาเจอด้วยตัวของท่านเองว่าแล้วท่านจะรู้ว่า,ามหัสัจรั์ของเสด็จเตี่ยมีอะไรบ้างขอบคุณครูมากนะครับ เป็นไงบ้างผกาศถือว่าได้ความรู้มีหลายอย่างเลยนะคะที่ก็เพิ่งทรารบในวันนี้เช่น<ช>เดียวกันค่ะ<ช>และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนิทรศรการเทริดพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาชมได้ค่ะใช่ครับวันนี้เราสองคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาชมกันได้กับิทศรรการเทริดพระเกียรติ100ปีวันสิ้นพระชนของสเสด็จเตีย่ยคนที่รักสเสด็จเตีย่ยห้ามพลาดที่นี่ที่เดียวพิพิธภัณฑ์ของทหารเรือของเรานะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ